ขอนอบน้อมแด่พระธรรมผู้เป็นครูที่สั่งสอน
ไหนลุงพลขอดูแขนหน่อยฮะ
ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ทรงปรีชาประทานพร
อันนี้คือ ผ่านการรับรองแล้ว
ขอเจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ผ่านการรับรองแล้วใช่ไหม ถือว่าผ่านการรับรองแล้ว
ในวันนี้ เป็นวัน
หลังจากที่ลุงพลซื้อตั๋วแล้วมีความรู้สึกยังไงฮะ
ใหม่วิลึก
นะ
สบายใจขึ้นเยอะไหม
ได้เตรียมงาน
เอา ก็ไม่รู้เขาขายแล้วไงก็นั่งอยู่ตรงนี้ตั้งเป็นชั่วโมงชั่วโมง
เพื่อรำลึก ถึงอดีตอุปพาจารย์
โต๊ะอี้ขายหมดแล้ว
นะ
โดยการนำของท่าน
โต๊ะอี้ขายหมดแล้ว
ไอ้ที่ล่วงหน้าเขาขายเกลี้ยงไปแล้ว
แผน
1,500 ตัวหรือ1,800 ตัวเนี่ย
นายก
ขายเกลี้ยงหมดแล้ว
แต่นี่หน้างาน
บริหาร
หน้างานเขาขายอีกต่างหาก
อ๋อ
ประธานดำเนินการ
ถ้าFC จะมาเนี่ยทันไหมเนี่ยเวลาเนี้ย
ทานครับ
ร้องขึ้นกี่โมง
หัวหน้าส่วนราชการ
2 ทุ่ม
ร้องขึ้น2 ทุ่ม
การ
ถ้ามาตอน2 ทุ่มได้ไหม
ได้
แล้วก็ญาติโยมพุทธศาส
ถ้ามาตอน 2 ทุ่มครึ่งได้ไหม
ก
นิกชนทั้งหลายร่วม
็ก่อนจะมาถึงก็ต้นข้าวเลิกแล้วมั้ง
ในวันนี้ญาติโยม
โอ้ไหนจะหาที่จอด
วัดใหม่วิลึกเป็นวัด
เอาเชิญชวน FC มาเที่ยวงานหน่อยครับผม
ครับมาไวๆเลยครับผม
อาจารย์
6 61 T A O
เพราะว่า
น้ำท่าอาบได้ข้าวไม่ต้องกินมาก่อนเลย
มากินหน้างาน
มากิน
ที่เป็น
เดี๋ยวลุงพลเลี้ยงข้าวเอง
6 1 T A O
นะ
เดี๋ยวลุงพลเลี้ยงข้าวเอง
61 T A
ก็เมียให้มา5 บาทแล้วเลี้ยงไม่ไหว
O 6 61 T T
5 บาทจริงหรือเปล่าดู ดิ ไหนดูดิ
O 6 1 T A O
ให้มา5 บาทจริงเหรอ
6 1 T
นาฬิกาสวยเนี่ย
พี่ก๊อฟตัวนี้โอเคไหมพี่
โอ
6 1 T
้
ด้วยพระอาจารย์ท่านแล้ว
โอ้ 5 บาทจริงๆด้วยฮะ
O 6 6
มารอบนี้พกเงินมา5 บาทนะฮะ
เขาก่อสร้าง
6
เรียบร้อย
แต่ทราบข่าวว่าถ้าคนเต็มเขาเปิดเขาจะรื้อเลย
ใช่ใช่เขาบอกอย่างนั้นนะ
6 1 T A O 6
เหรอ ถ้าคนเต็มเขาจะรื้อแต่สแลนออกเลย
6 1 T A
เปิดให้เลยถ้าคนเต็ม
A.
ว่า ใหม่วิลึก
โอ
ท่านว้รนนท์กอง
เอาเยี่ยมมากเลยครับลุงพล
เรียกฟรี
อ๋อถ้าคนนั่นปุ๊บเขาเปิดตะแกรงออกเลย
ประธานชมรมจิตอาสา
ฟรีเลย
เปิดผ้าสแลนออกหมดเลย ให้คนดูฟรีเลย
เปิดหมดเลย รอบทิศเลย
ฟังต่ออีกนิด
สุดยอดครับ
พัฒนาตัวอย่าง
นะฮะทราบข่าวจากลุงพลว่า
ปฏิบัติธรรม
โต๊ะอี้1,500 ตัวจองเต็มหมดแล้วนะฮะแต่ถ้ามากันเยอะนะครับก็จะเปิดสแลนให้เลย
มันมีสำนักปฏิบัติธรรม
นะฮะ ให้คนดูฟรีเลยนะครับเพราะว่าถ้ามันแน่นนะ
จัดงานประจำปี
ถ้าวิกแน่นถ้าคนเยอะเกินไปแต่ว่าตอนนี้รอดูฮะบรรยากาศตอนนี้ก็
สำนักปฏิบัติธรรมต้องเกี่ยวกับการปฏิบัติเกี่ยวกับการอบรมบ่มเพาะ
17:40 นาทีแล้วเนาะ
ใจส่งเสริมสอดไส้
หน้าเวที
สวมใส่ศีลธรรม
จริงๆแล้วบัตร
ท่านทั้งหลาย
วัดควรขายล่วงหน้า
ที่พระให้อาจารย์ให้กองอำนวยการในหยุดก่อน
แบบนี้ดีแล้วคุณใจเย็น
เพราะ
งานสองเขาว่าฟรีเหรอลุงพล
อาจารย์อยากเทศ
นะ
งานสองนี่ฟรีไหม
สมัยก่อนนี่เป็นพระนัก
อะไรนะ
งานสองที่จะไปเนี่ยเขาว่าฟรีเหรอ
เทศเนี่ยเทศได้ตังค์นะโยม
ไม่ทราบนะ
เขาจ้างไปเทศ
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้เนาะ
แต่ว่าขี้โม้อีก
ไม่รู้
เพราะไม่ไ
ลุงพลไม่มีข้อมูลนะฮะ
พอ
ด้แวะไปไง
อิสลาวดียองใยกฤษดานี่ชื่นใจ
ไม่ได้แวะไปนะ
เพราะส่วนมากก็เรารู้ว่าสอนเพชรอยู่มันก็ดิ่งเลย
ถ้างานสองฟรีลุงพลจะไปไหม
นะ
ถ้างานสองฟรี
คง
ไม่ไหวนะเก็บแรงไปพรุ่งนี้นะ
เก็บกลับไปนอนพักผ่อน
เพราะว่าพรุ่งนี้แถวบ้านพอดี พักผ่อนก่อน
พรุ่งนี้มีตั้ง2-3 งาน
พรุ่งนี้3 งาน
แต่จะไปเฉพาะสอนสุพรรณ
จะไปเฉพาะสอนสุพรรณ
ไอ้นี่สอนสุพรรณหรือเปล่าไม่รู้ไอ้โลตัสอะโลตัสอะ
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่น่าจะมีนะ
อ๋อจะไปเฉพาะงานที่มีสอนสุพรรณเท่านั้น
ใช่
ตัดสินใจแล้ว
ก็พรุ่งนี้ก็สุพรรณมี2 งานนี่
ได้แล้วบอกครับ
อ๋อ
ก็โตโยต้ากับ อะไรนะวัด หนองแขมอะหนอง
อ๋อ
วัดอุดมอะไร
อาจารย์บัง
ครับ เออ โอ้ ชอบสอนสุพรรณกับน้องต้นข้าวขึ้นเวทีด้วยกัน ตัดสินใจแล้วต่อไปก็จะไปเฉพาะงานที่มีสอนสุพรรณกับน้องต้นข้าว
โอ้ย
ได้แล้วบอกครับ
ถ้าไปดูไอ้นี่แล้วมาดูสอนสุพรรณไม่ทัน
อืม
ไอ้โลตัสอะ
อ๋อ ฮะ
ก็พรุ่งนี้ไม่เข้าบ้านเราออกมาแล้วก็ดูโตโยต้าเสร็จก็วิ่งมา
อ๋อดูโตโยต้าเสร็จก็จะวิ่ง
หนองแขมเลย ไม่เข้าบ้านแล้ว
อ๋อ
ลุยทั้งวัน
พรุ่งนี้เดินสายทั้งวันเลย
พี่นิว
โอ้
น้ำท่าไม่ต้องอาบ
นั้นท่าก็ไม่อาบ
ก็ อาบมาก่อนออกจากบ้านก็อาบมาก็
อ๋อ อ๋อไปจองโต๊ะ
ได้ไหม
ที่โตโยต้าก่อน
โอเคไปที่ snare ครับ snare
เออ
กะจะไปสัก5 โมงอ่ะ5 โมงเช้า
5 โมงเช้าโอ้ไปถึง5
snare ครับ
โมงเช้านี่เหรอ ออกจากบ้าน5 โมงเช้าโตโยต้าบัสพรุ่งนี้นะ
ใช่เอา
ไป
เราไป มันเล่นตั้ง5 โมงอ่ะ
อ๋อต้องไปตั้งแต่เช้ากลัวไม่มีที่ยืน
ก็ เก้าอี้ไง
กลัวไม่มีที่นั่งเออ
จะได้ไม่เมื่อยจะได้ไม่เมื่อย แล้วที่จอดรถอะมันน้อย
เออ โอ้ ที่จอดรถหายาก
น้อย
น้อย
ก็แบบเที่ยวก่อนก็ไป โอ้โห
ลุงพลไม่จ้างแท็กซี่เลยล่ะในกรุงเทพไม่จ้างแท็กซี่ล่ะ
ฮะ แท็กซี่
เออนั่งโบกแท็กซี่แล้วก็นั่งไป
เอารถไปสบายใจกว่า
อ๋อ รถไปสบายใจกว่า
แท็กซี่บางทีแพงกับค่าน้ำมันอีกไม่ไหว
hi-hat ครับ
พรุ่งนี้มีกี่ที่นะพรุ่งนี้ โลตัส มีโตโยต้าบัสวิภาวดี
โลตัส ใช่โลตัส แล้วก็
โลตัส ไซน้อย
หนองแขม แล้วก็เขตหนองแขม
แล้วก็ที่หนองแขม3 งานเลย ลุงพลก็จะดูที่โตโยต้า เสร็จก็จะไปรอที่หนองแขม
Check one check E โอโฮ
อ๋อ เอาไม่ไปที่โตโยต้าบัสอ่ะ
นะ
ไม่ไปที่ ไซน้อยอ่ะ
มันไม่มีสอนสุพรรณ
Check one E
อ๋อ
ไอ้นั่นบอกว่าเปิดข่าว
ไฮแฮทโอเคครับทอมหนึ่งครับ
อ๋อ
ทอมหนึ่ง
ชอบสอนสุพรรณ กับน้องต้นข้าว
ดนตรีสดมันสนุกกว่าเยอะ
อ๋อดนตรีสดสนุกกว่าเยอะนะครับ
ก็บอกแล้วว่า สอนสุพรรณบอกต้นข้าวคูณสอง
อ๋อเหรอ
เขาเรียกคูณสอง
โอ้อรรถรสในการฟัง
ใช่
เสียงเสริง ดนตรีคูณสองเข้าไปเลย
ก็เรียกความดังเจอความดังไง
ได้ระบอกนะจ๊ะ
สุดยอด ไม่น่าเชื่อ แต่ก่อนไม่มีน้องต้นข้าวเคยไปฟังหน้าเวทีไหมสอนสุพรรณ
ไม่รู้จักด้วย
ทำไมไม่บอกว่ารู้จักอยู่
ไม่รู้จักเลย
อ๋อแต่ก่อนไม่รู้จักไม่รู้จักสอนสุพรรณ มารู้จักตอนที่มีน้องต้นข้าวนี่เอง อ๋อพอรู้จักก็ชอบเลย ไปดูดนตรีสดตอนที่มีน้องต้นข้าวบนเวทีสอนสุพรรณเนี่ยชอบเลย
สองครับไป
เล่นเข้ากันมาก โอ้สุดยอด
ก็ดูดิวันนี้สอนสุพรรณตัดผมจะหล่อเลย
ว่าไงครับอาจารย์ตาย
เหรอ
นะ ตัดผมหล่อเลย
อ๋อ หล่อเลยฮะหล่อเลย
แม่วันนี้จ้า
เอานี่ฮะลุงพลชอบสอนสุพรรณกับน้องต้นข้าวฮะ
วันนี้มาด้วย
อ้าวบรรยากาศหน้าเวทีครับทุกคนครับแดดร่มลมตกแล้ว รอติดตามกัน นะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ
ได้แล้วบอกนะจ๊ะ
เอาเชิญชวนอีกรอบหนึ่ง มาชมคอนเสิร์ตที่นี่ที่นี่ที่ไหนนะ วัดใหม่
วัดใหม่
วัดใหม่ห้วยลึก
ฮะ
วัดใหม่ห้วยลึก
วัดใหม่ห้วยลึก
นครสวรรค์
แล้วเอ้ย เดี๋ยวเขาก็ด่าหรอก
นครปฐม ผมเตือนผมลองอันนี้เตือนลุงลองพูดให้ลุง
เออ ไปเขาไปนครสวรรค์เขาด่า
อ๋อลุงนี่ลุงโอเคเนี่ยลุงจำได้
ไปนครสวรรค์เขาก็ด่าดิเขาบอกว่ากูจะ
สามครับไป
ผม
ไม่ทันเลยเว้ย
ลุงจำได้อยู่แสดงว่าลุงความจำดีเนี่ย
จึกอึ
ผมลองลุงเฉยๆว่าลุงจะยังไง
โอโอ
ลุงก็โอเคนะ วัดใหม่ห้วยลึกนครปฐมนะลุงเนาะ เอานี่ครับ บรรยากาศค่ำคืนนี้ครับ